แก้วคลาสสิกมากเลย ตำไหลบัวใช่ไหมคะ ตำไหลบัว ปลาช่อนลุยสวนสมุนไพร ปลา ข้าวครับ ตอนนี้กำลังรออาหารอยู่นะจ๊ะ
KP Family Fun สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปิ๊กพาลูกๆมารับประทานอาหารที่ร้านคลังนาปลาข้าวนะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลหนองตำลึง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีค่ะ ร้านเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ หยุดวันจันทร์นะคะ เริ่มเปิดตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่ะ ร้านคลังนาปลาข้าว ร้านอาหารที่มีบรรยากาศแบบธรรมชาติ เป็นวิวของทุ่งนา มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สำหรับเมนูอาหารของร้านเนี่ยนะคะ มีให้เลือกมากมายมากกว่า 300 เมนูค่ะ แถมราคาไม่แพงด้วยนะคะ ระหว่างที่รออาหาร แม่ปิ๊กก็ขออนุญาตลูกๆมาถ่ายคลิปบรรยากาศของร้านก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไร นี่เลย ทางร้านนะคะ มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเข้มงวดเลยค่ะ มีมุมมีซุ้มแยกห่างส่วนตัว มีการจัดโต๊ะเว้นระยะห่าง 1-2 เมตร ซึ่งทุกโต๊ะนะคะ จะมีแอลกอฮอล์วางอยู่ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะแม่ปิ๊กก็ออกมาถ่ายบรรยากาศด้านนอกให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นน้ำนะคะ ต้องระวังลูกๆหน่อยเผื่อลูกๆวิ่งตกน้ำนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ถ่ายรูปแบบถ่ายรูปออกมาได้สวยมากเลยค่ะ อาหารมาแล้วค่ะ เราไปดูเมนูอาหารนะคะ นี่คือตำไหลบัวจ้า ส่วนนี้นะคะเป็นตำถาดคลังนาปลาข้าวค่ะ
ปลาช่อนลุยสวนสมุนไพร เอาเลยนะนี่ เขาทำมาเพื่อเป็นอาหารของคนนะลูก เป๊ปครับ เปปเปอร์ลูก ฮัลโหล เป๊ปจ้า เป๊ปเปเปอร์ครับ เปเปอร์ต้องจับมือน้องนะ ใครจะขี่ควาย นี่ไงสุ่มไก่ลองไปอยู่ในสุ่มไก่สิ ไปอยู่ในนั้น ก้มลง อยากลองไปอยู่ไหม เปเปอร์ต้องจับมือน้องลูก เปเปอร์มาดูครก ไปดูไก่ไป ไปดูไก่น้องไปดูไก่
เท่าไหร่อ่ะ มันเป็นลูกบ้านแม่ดูถนนสมัยก่อน
โทรศัพท์ลูก
ตอนนี้นะคะย่าก็รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเดินข้ามถนนมานิดเดียวเองค่ะ ข้างหน้านี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศถ่ายรูปกับทุ่งนาอันเขียวขจีจ้า ซึ่งรูปออกมาเนี่ยสวยมากเลยนะคะแต่ต้องคอยดูค่ะ ตอนนี้ก็ต้องจับลูกๆดีๆเหมือนกันค่ะ เพราะลูกๆค่อนข้างจะซนนะคะ กลัวตกคันนาจ้าที่ร้านคลังนาปลาข้าวนะคะ ได้เข้าร่วมทุกสิทธิ์ทุกโครงการของรัฐบาลค่ะ มีการออกใบกำกับภาษีขอบิลเบิกได้ด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากลองมารับประทานอาหารร้านนี้ ก็เข้าไปในเพจ Facebook ของร้านคลังนาปลาข้าวได้เลยนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง KP Family Fun ได้ทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ